แต่ถ้าเราไปดูถูกหรือตำหนิเขาต่อหน้าคนอื่น เขาจะเกลียดเราและหาโอกาสจับผิดเราด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้เจอครูอรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาพูดถึงเรื่องการพูดเพื่อสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างเรากับผู้ฟังนะคะ หรือระหว่างเพื่อนเราก็ได้นะคะ เป็นคู่สนทนากัน ก็จะมีคำพูดหลายๆคำพูดทีเดียวค่ะ ที่จะทำให้เรานั้นรักษาสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน และก็ทำให้เรานั้นเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยที่ดีด้วยค่ะ ความสัมพันธ์ของเราจะได้ยืนยาวนะคะ ในการพูดตำหนิในการพูดดูถูกคนนั้น เราอย่าตำหนิใครหรือดูถูกใครต่อหน้าคนอื่นเด็ดขาด แม้ว่าคนนั้นเขาจะผิดจริง หรือทำไม่ถูกใจเราจริง ๆ ก็ตามเราไม่ควรพูด ให้เรารักษาหน้าของเขาแล้วก็รักษาอีโก้ของเขาด้วย ถ้าเราจะพูดนะคะ เราก็หาโอกาสที่จะเรียกเขามาพูดกับเราเพียงลำพัง พูดกัน2ต่อ2แล้วเราก็บอกความบกพร่องของเขา หรือหาความผิดของเขา คือหาโอกาสเรียกเขามาพูดตามลำพังค่ะ เราควรพูดให้กำลังใจเขา ชมเขาในส่วนที่เขาดีบ้าง แล้วให้เขาแก้ตัวทำใหม่ให้ดีขึ้น เขาจะได้มีกำลังใจในการพัฒนาตัวเอง ถ้าเราทำแบบนี้เขาจะรักเรามากขึ้น แต่ถ้าเราไปดูถูกหรือตำหนิเขาต่อหน้าคนอื่น นอกจากเขาจะไม่รู้สึกผิด และไม่อยากพัฒนาตัวเองแล้ว เขาจะเกลียดเราและหาโอกาสจับผิดเราด้วย หรือไม่ก็อาจจะก้าวร้าวผ่านหาเรื่องเราไปเลย เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังนะคะ อย่าตำหนิหรือดูถูกใครต่อหน้าคนอื่นเด็ดขาดค่ะ เป็นข้อที่เราควรจะระมัดระวังไว้อย่างมากทีเดียวค่ะ การที่เราไปพูดตำหนิหรือพูดดูหมิ่นใครต่อหน้าคนอื่น เป็นสิ่งที่ไม่มีใครปรารถนา เป็นการไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วย จะทำให้เรานั้นเป็นคนที่ไม่มีใครอยากที่จะเข้าใกล้ เป็นผลลบต่อเราค่ะ และงานของเราก็จะไม่ได้รับความร่วมมือด้วยนะคะ เราเองเรายังไม่ต้องการที่อยากจะรับฟังคำพูดที่ใครมาพูดตำหนิเราต่อหน้าคนอื่น เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปประพฤติปฏิบัติต่อใครนะคะ แล้วเราจะเป็นผู้ที่มีแต่คนอยากจะคบหาสมาคมด้วยค่ะ เราจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีลักษณะนิสัยที่ดีในการพูดด้วยค่ะ และพบกับครูได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ